หมดเนื้อหมดตัวไม่เหลือแล้วเปียก ไม่เหลือแล้วตาแมวไม่เหลือแล้วค่าประสบการณ์อีกหน่อยผมก็คงไปนอนใต้สะพานกับแมวแต่ถึงแม้ว่าผมจะจนหมดเนื้อหมดตัว แต่ว่าผม ก็จะอีโวให้กับเนเฟอร์เพราะว่าเนเฟอร์ ร่าง True Form ลัดคิวมาหรือเปล่าวะ ทำไมร่าง True Form มาเร็วจังตัวอื่นกว่าจะมาได้นี่คือแบบเป็นปี ด้วยพลังการแซงคิวมันเออล้นปลุกพลังเรียบร้อยสำหรับร่างหนึ่งก็จะหน้าตาประมาณนี้พอเปลี่ยนเป็นร่างสองปุ๊บหน้าตาก็ประมาณนี้จำเอาไว้นะโจมตีเป็นสีม่วง แกมดำพอเปลี่ยนร่างปุ๊บ จะมี skill เพิ่มมา2 skill ก็คือไม่โดน freeze แล้วก็ไม่โดนพิษมี skill เสริมแกร่งตี wave ไม่โดน freeze ไม่โดนพิษตี area ตีคอรัสซัส นี่คือร่าง True Form สำหรับ Almighty Aces เนี่ย stat ร่าง 3 จะยังไม่มานะเพราะว่าร่าง True Form ตัวเนี้ยเพิ่งมาผมก็เลยยังหาข้อมูลไม่ได้ แต่ว่า stat ร่าง 2 นะถ้าเลเวล 50 จะมีเลือดอยู่ที่ 190,000 damage จะอยู่ที่ 10,000 ส่วนร่าง 3 เนี่ยอย่างเลวร้ายที่สุดนะผมเดาว่านะ stat ก็น่าจะเท่ากับร่าง 2 หรือไม่ก็ดีกว่าเว้ยซึ่งด่านนี้ห้ามฆ่าตัวเหล็กฮะถ้าอย่างนั้นก็ส่งพี่โมฮอคไปรับตีนก่อน เพื่อที่จะรอปล่อยแคลรี่โอเคนิดเดียวมาเรียบร้อยนะแคลรี่สวยแล้วก็ปล่อยพี่โมฮอคไปรัวๆแคลรี่เธอน่ะจะต้องโดน knockback สักทีหนึ่ง พอแคลรี่โดน knockback ปุ๊บแคลรี่ก็จะแบบปล่อยได้ freeze ไปหนึ่งทีเอาเร็วโคนอส นีโอไปหนึ่งรอบสวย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 อย่าฆ่าก็พอนั่นแหละซีซีใส่ฮิปโปมันเข้าไปไอ้เจ้าหมูเหล็กเอ้ยหมูเด้งเอ้ยไอ้เจ้าฮิปโปเหล็กแกน่ะจะต้องเจอพลังเจมิตามะ
แกไม่ได้มารีวิวเนเฟอร์เอเซสหรอ
ปล่อยมาก็คงจะไม่มีประโยชน์ในด่านนี้ด่านนี้ฉันขอชนะก่อนละกัน แล้วก็ปล่อยเฮดิสมาเลย ตอนนี้ก็จะมีเฮดิสคอยช่วยแทงแล้ว ดูสิแมวเทพฝั่งผมนะเยอะจริงๆอย่าให้แคลรี่ตายก็พอ knockback ฮิปโปมันเข้าไปแล้วก็ปล่อย Almighty Aces มาโอเค ใช่เลย มันต้องอย่างนี้แหละปล่อยพี่โมฮอคไปรับตีรัวๆอย่าให้ฮิปโปตายหรือฮิปโปจะตายก่อนวะชักใจคอไม่ดีส่งแคลรี่มาเพิ่มหนึ่งตัวนะแล้วก็ตามไปด้วยแคนแคนเอาแคนแคนไปตบบ้านมันใช่เลยจังหวะนี้แหละชนะไป Victory ด่านนี้เขาเปิดมาด้วยปีศาจหัวสีแดงเร็วมากนะฮัลโหลอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วมากันเร็วเกินเพ่ พี่มากันแล้วเกินเฮ้ยพี่ใจเย็นโอเคแมวแอปเปิล ดีมากและก็ตามไปด้วยแมวไข่ประมาณนี้และก็ตามไปด้วยแมวโจรสลัดใช่เลยสมบัติลับวันพีซน่ะจะต้องเป็นของผมชายที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลแห่งนี้ไม่ว่าศัตรูจะเป็นพระเจ้าหรือว่าบันบันหรือว่าปีศาจหัว ผมก็แพ้ ชนะไงวะเนี่ย ส่งแมวแอปเปิลไปรัวๆแล้วก็ตามไปด้วยแคนแคนไข่แมวไปซูมเข้ามานีโอหนึ่งที ใจเย็นๆ ไป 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 มั่นใจในผมศรัทธาในตัวผมสิทุกคน คืออยู่ๆปีศาจหัวเนี่ยมันก็โผล่มาเลยเว้ยดังนั้นผมจะส่งบาล็อกไปหวดมันประมาณนี้ใช่เลยและก็ตามมาด้วยเฮดิสใช่ใช่ใช่แล้วก็ส่งแคลรี่ไปแล้วก็เชมิตามะแล้วก็ Almighty เอเซนะแล้วก็ตามไปด้วยบาล็อกใช่เลยเป็นไงล่ะเจอพลังของอูเบอร์เข้าไปนะ และก็แมวไข่ประมาณนี้ Almighty เอเซ ผู้ที่มีพลังเวทอันเหนือชั้นที่จะมอบความตายให้กับศัตรูจะมีโอกาสตีขึ้น 100%
บัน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 บาดาศัตรูช่างเถื่อนเหลือเกิน Almighty เอเซผมขอสมัครเป็นทาสรับใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้เว้ยคนที่จะคอยเลียแข้งเลียขาให้กับเนเฟอร์น่ะมีแค่ฉันคนเดียวก็พอ
ไม่ได้สิมนุษย์ของอย่างนี้ใครมาก่อนได้ก่อน
ฉันมาก่อนฉันจองเนเฟอร์ตั้งแต่ก่อนที่จักรวาลจะถือกำเนิดอีก
โอเคบันบันยอมแพ้
เป็นไงล่ะต่อให้ฉันจะไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านแต่บอกเลยฉันก็เคมเป็นเหมือนกันนะเคมตั้งแต่แบบก่อนที่จักรวาลจะถือกำเนิด เคมแม่งทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่มึงเป็นนักเคมหรือยังไง <laughs> Victory มาทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังของเนเฟอร์เอเซกันแบบเต็มๆเลยละกันนะสำหรับตัวนี้นั้นจะมี skill เสริมแกร่งแล้วก็ตี wave 100% นะโอเค เจอเขากับโคอาร่าตี wave นะเหมือนว่า wave จะยาวขึ้นหรือเปล่าหรือว่าผมมโนก็ไม่รู้แต่ว่าจังหวะนี้เนเฟอร์ damage เยอะขึ้นนะแต่ว่า damage ก็ไม่เพียงพอในการเอาชนะโคอาร่านะบ้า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 บอเหลือเกินนะทำไมเนเฟอร์เธอมันช่างเซ็กซี่ขยี้หัวใจแต่ว่าก็แพ้เป๋าตุงหนึ่งทีตามไปด้วยแคนแคน ประมาณนี้เป๋าตุงเพิ่มโอเค เป๋าตุงเพิ่มแล้วก็แคนแคนไปบอกเลยว่าตอนนี้ผมกำลังเลี้ยงการเงินอยู่หน้าบ้านนะแล้วก็ตัวต่อมาเอาเป็นเอมม่านะตัวนี้จะมี skill block wave นะอันนี้จะเป็นร่าง True Form เป็นตัวที่ผมปั้นเอาไว้นานแล้วนะแล้วก็น่าจะเคยรีวิวไปแล้วใช่เอาแหละในจังหวะนี้มีเอมม่าที่ block wave นะบอกเลยว่าฝั่งศัตรูนะแตกกระจุยกระจายอย่างแน่นอนนะ โอ้มันช่างกระเพื่อมดีเหลือเกิน ฟิสิกส์ในเกมนี้นี่มันช่างสมบูรณ์แบบ บ้านะซุปเปอร์เหมียวราคาแพงกว่าบาล็อก 2,400 ส่วนบาล็อกราคา 2,200 แต่ว่าซุปเปอร์เหมียวเนี่ยจะตี area แล้วก็ตีทั้งหมดเว้ยเป็นตัวสายพุ่งที่บอกเลยว่าน่าจะดีแหละมั้งดีสิไม่ซุปเปอร์เหมียวผมแพ้เอเลี่ยนสงสัยว่าไอ้เจ้าแรดเอเลี่ยนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแรดที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล ไม่อะผมก็มโนไปเรื่อยเอเซตของผมเนี่ยตอนนี้ก็ถึงหน้าบ้านศัตรูแล้วแล้วก็เจาะโล่ศัตรูไปแล้วด้วย skill อะไรก็ไม่รู้ของใครวะ หรือว่าจ่าย damage เยอะจนทำให้โล่แตกก็ไม่แน่ใจหรือว่าเมื่อกี้จะเป็นโล่ของป้อมก็ไม่รู้เอาแหละช่างแม่งมันนีโอไปแล้วหนึ่งทีนะแล้วก็ไปเลยซุปเปอร์เหมียวฟาดหางไป ซุปเปอร์เหมียวในจังหวะนี้นะเป็นสายพุ่งที่บอกเลยว่าสามารถตบตัว relic ได้อย่างรุนแรงนะแต่ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่ลืมไปแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครยังจำ damage น้องได้นะบอกเลยว่าสุดยอดมากนะแล้วผมก็ส่งเนเฟอร์ตัวที่2มาได้นะบ้านะ Victory แมวกระดอง แล้วก็แคนแคนไปหาเงิน ตามไปด้วยแมวดึงดึง แล้วก็บาล็อกไปโอเค ใช่เลย เป๋าตุง รอ เนเฟอร์เอาแบบไปเลยซุปเปอร์เหมียวนะซุปเปอร์เหมียวเอา เอเซตผมแตกไปซะละนีโอหนึ่งทีไม่นะไม่แมวกระดองไปเร็วๆสู้เขาทุกตัวของฉัน ถ้าส่งเฮดิสได้ก็น่าจะ ไม่มีลุ้นแล้วส่งแมวฤาษีมาแล้วกันสำหรับรอบนี้ผมใส่แมวฤาษีมาเพราะว่าแมวฤาษีนั้นตี wave เว้ย พยายามแบบเล่นตัวที่แบบผมไม่ค่อยได้เล่นหน่อยแล้วกันเดี๋ยวแมวตัวอื่นเขาจะน้อยใจเราจะต้องรักแมวให้เท่าเทียมนุชไม่จริงอ่ะมึงรักแต่เจ๊สำหรับเจ๊คือข้อยกเว้นแมวตัวอื่นเนี่ยฉันรักเหมือนลูกเหมือนหลานแต่ว่าเจมิตามาเนี่ยฉันรักเหมือนเมียเอ้ยไม่ใช่ละแม่ แต่ถ้าเกิดว่าได้เมียทรงเจมิตามะอันนี้ก็โอเคนะเอ้ยไม่ใช่นีโอไปหนึ่งรอบ แล้วก็ส่งบาล็อกมานะโอเคเจมิตามะสุดสวยของผมผมเชื่อมั่นในตัวเจ๊ศรัทธาในตัวเจ๊ต่อให้เนเฟอร์จะแต่งตัวยั่วเยขนาดไหนแต่บอกเลยหัวใจของผมน่ะมีแค่เจมิตามะเท่านั้นคนที่มันใช่แต่งตัวยังไงมันก็ใช่และในจังหวะนี้บอกเลยว่าก็ถึงเวลาที่ผมจะตบป้อมมาแล้วใช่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 ด่านนี้เจอเอเลี่ยนหนักมากจะบอกเลยว่าไฟหน้าเจมิตามะน่ะหนักกว่าโนตเดี๋ยวไม่ใช่แล้วมึงอ่ะ พักนี้หมกมุ่นนะนุชฟังธรรมะธรรมโมบ้างนะนุชไม่ไหวแล้วฉันส่งเจมิตามะมาก่อนเลยแล้วกันถึงแม้ว่าเจมิตามะจะตีไม่โดนหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้หมาแบบมันอยู่ใกล้เกินผมจะส่งเนเฟอร์เป็นตัวต่อไปมาสิเร็วๆเนเฟอร์ มาเรียบร้อยนะเนเฟอร์ซูมเข้ามาแล้วบอกเลยว่าฟิสิกส์ของเกมนี้เนี่ยมันช่างดีเหลือเกิน และก็ส่งบาล็อกมาตามมาด้วยแมวฤาษีนีโอไปหนึ่งรอบนะบอกเลยว่า ไอพวกเอเลี่ยนกระจอกกี้กี้น่ะหยุดเจมิตามาแล้วก็เนเฟอร์ไม่ได้หรอกและในจังหวะนี้นั้นก็เหมือนว่าจะชนะไปอย่างไม่ยากเย็นกระจอกเหลือเกินศัตรูพวกนี้ถึงแม้ว่าผมจะจน แต่ว่าผมก็จะใช้เงินอย่างไม่คิด แล้วเมื่อไหร่ชีวิตกูจะเจริญวะเนี่ย เอาแหละผมจะส่งแต่เนเฟอร์มารัวๆนะจังหวะนี้เนเฟอร์จะปะทะเข้ากับบาฮามุตมาดูซิว่าเนเฟอร์นั้นจะสามารถเอาชนะบาฮามุตเอเลี่ยนได้หรือเปล่านะแล้วจังหวะนี้ตีบ้านศัตรูไปเป็นไงเอาเลือดป้อมลดไปอย่างไวแล้วบาฮามุตระเบิดมานะบาฮามุตปะทะเข้ากับเนเฟอร์ที่มี skill เสริมแกร่งเข้าไปบาฮามุตจังหวะนี้นะโดน knockback ไปรัวๆนะด้วย damage ที่มากมายมหาศาลของเนเฟอร์ขนาดเนเฟอร์ที่แบบไม่ได้ชนะทางเอเลี่ยนนั่นเนี่ยเป็นยังไงอะเนเฟอร์เธอคนนี้ช่างเถื่อนเหลือเกินเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ